พาพี่น้องมาต่อกันที่จังหวัดยโสธรนะคะ ไปที่บ้านซ่งแย้ค่ะ ชาวบ้านซ่งแย้อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรเพิ่นได้ประดับตกแต่งดวงดาว เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวในงานประเพณีแห่ดาวเทศกาลคริสต์มาส 23-25 ธันวาคม 2566 นี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ไปเบิงชาวบ้านซ่งแย้นะคะ ที่เพิ่นต่างซอยกันนำกันแปะกระดาษเฮ็ดโคมไฟดวงดาวค่ะ
ครับ
เพื่อเตรียมโคมดาวนี่ไปประดับประดาตกแต่งในอุโมงค์บริเวณทางเข้าโบสถ์อัครเทวดามีคาแอลซ่งแย้นะคะ แล้วก็ติดริมถนนทั้งสองฝั่งให้สวยงามนี่แหละค่ะพี่โอ
อืม
รวมทั้งร่วมกันจัดทำดาวขนาดใหญ่ค่ะ
นี่ฮะนี่
นี่คือดาวขนาดใหญ่เลยเด้อค่ะคุณผู้ชม
ตามภาพเลยนะครับสวยงามเลยนะฮะ
เพื่อเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สิมาในงานประเพณีแห่ดาวเทศกาลคริสต์มาสประจำปี 2566 ที่เพิ่นสิจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 ธันวาคมที่ใกล้สิฮอดนี่ล่ะค่ะ
เพิ่นจัดขึ้นอยู่ไสน้องแตง
จัดขึ้นอยู่ที่โบสถ์อัครเทวดามีคาแอลซ่งแย้บ้านซ่งแย้อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรค่ะ
อ๋อ ครับ
โดยในขบวนแห่ดาวนะคะสิมีจำนวนกว่า 10 ขบวนเลยค่ะพี่โอ
อือหือ
นอกจากนั้นสิมีการแสดงแสงสีเสียง ละครศักดิ์สิทธิ์ มีการชมแชะแช่อุโมงค์ดาวนับหมื่นดวงมีนิทรรศการประเพณีแห่ดาวด้วยค่ะ
อื้อหือ ครับ
สาธิตการเฮ็ดดาว การประกวดดาว และก็จำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม มีพิธีทางศาสนา มีกิจกรรมแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ และการแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียงนะคะ
ดาราก็ไปโชว์กันหลาย
แมนค่ะดารานักร้องกลับไป
แม่นฮะ ครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยวนะคะ ไปชมไปชอบไปแชร์ในงานประเพณีแห่ดาวเทศกาลคริสต์มาสประจำปี 2566 นะคะ ที่เพิ่นสิจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 ธันวาคม 2566 นี้
ครับ
อยู่ที่โบสถ์อัครเทวดามีคาแอลซ่งแย้บ้านซ่งแย้ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรเพิ่นบอกว่ารับรองเลยว่าขั้นผู้ใดสิไปนี่ประทับใจแน่นอนค่ะพี่โอ
โอ้ สวยงามแฮงเนาะเพิ่นสิติดไว้เป็นหมื่นๆดวงได้แต่งภาพบรรยากาศมื้อนั้นคือสิงาม
ค่ะ นี่ละหนูอยากไปเบิ่งดาวใหญ่วังหันนี่ละค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
นะฮะอ่ะ